ชาดา แฉขบวนการ ไอโอ ค่ายแดง พระเอกลิเกเก่า ใช้วิธีสกปรกปั้นข่าวเท็จโจมตีอนุทิน นายชาดาไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาในขณะนี้ ที่ฝั่งไทยได้นำซาวหลอนไปเปิดที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ว่า โลกยุคใหม่มีสงครามหลายรูปแบบ ปัจจุบันเป็นยุคดิจิทัล มีประชาชน อินฟลูเอนเซอร์ออกมาเป็นธรรมดา เราไม่ได้ยิงระเบิด เราไม่ได้ไปฆ่าใคร เราเปิดเสียงเพลงบ้านเรา แต่เวลาเขาทำ เราก็ต้องเข้าใจว่าคนไทยโดนกระทำมาหลายสิบปี วันนี้สังคมไทยต้องตระหนักให้ดี สังคมไทยต้องรู้ว่าสงครามเกิดขึ้นเพราะคนสองคนทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย คนสองคนทำให้คนตาย คนสองคนทำให้ชาวบ้านประชาชนต้องอพยพ ไม่ได้ทำมาหากิน เกิดจากคนสองคนไม่ใช่สองประเทศ คนสองคนที่อยู่บนผลประโยชน์ร่วมกัน พอผลประโยชน์ขาด การก็มีปัญหา แต่เกิดจากคนสองคน ภายใต้ผลประโยชน์ใต้เกาะกูด วันนี้ไม่มีใครเอาความจริงออกมาแฉ ว่าผลประโยชน์ MOU 43 เขตบนดิน MOU 44 เขตใต้ทะเล ในทะเลมีธรรมชาติที่ราคาแพงมากอยู่ใต้ทะเล มีการแบ่งปันผลประโยชน์กันเอง พอคนสองคนทะเลาะกัน เรื่องก็ถูกแฉออกมา แต่สังคมคนไทยไม่รู้ พรรคพวกที่ก่อเหตุก็ไปโทษ IO พยายามเบี่ยงไปกาสิโน ความจริงคือคนละประเด็น นายชาดากล่าวอีกว่า วันนี้เกิดเหตุแล้วจะจบอย่างไร นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด เลิก MOU แล้ว และจะทำอะไรต่อ ถ้าเป็นสงครามขึ้นมา ไทยเปิดปฏิบัติการ ถ้าปล่อยให้ทหารทำเต็มที่ แล้วค่อยเจรจา คนที่ได้เปรียบทางยุทธวิธี ยุทธการ เจรจา ย่อมมีอำนาจเหนือกว่า แต่ก็มีคนไปคุยกับนายอันวาอิบราฮิม ประธานอาเซียน ภาษาของเราที่ไปของเราแพ้ยับเยิน ไปเพราะมีใบสั่งมา แต่การเจรจายืดเวลาไปอีก 6 ชั่วโมง ทำให้ไทยเสียเปรียบ เหมือนเชียร์มวย มวยเราไม่สวยต่อยไม่มัน เหมือนที่เคยมีคนถามว่า กระทรวงการต่างประเทศอยู่ที่ไหนในรัฐบาลที่แล้ว แทบไม่ออกเลย ไม่ออกมาเพราะคุณถูกสั่งอยู่หรือไม่ มีผลประโยชน์ใต้เกาะกูด 30-50 ล้านล้าน ต้องให้ประชาชนรู้ว่าเรื่องจริงคืออะไร วันนี้ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องจริงคืออะไร บางคนรู้ก็ไม่กล้าพูด ตนรู้แต่ก็ไม่กล้าพูด ถ้าจะพูดต้องมีนิยาย มีสตอรี่ แม้ว่าพฤติกรรม I.O. ไทยทำไม่ถูกต้อง แต่วันนี้ทำเพื่อชาติ เกิดจากสงครามเป็นกรณีพิเศษ ชาวบ้านก็มีความแค้น อยากจะทำอะไรก็ทำให้รู้แล้วรู้รอด แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก เรามีระบบของโลกที่ต้องปฏิบัติตาม เพียงแต่บางช่วง บางจังหวะ อัดให้เต็มที่แล้วค่อยคุย ไม่งั้นเขมรก็จะซ่าจัด ผมพูดได้เลยว่า เราไม่ได้ทะเลาะกับเขมร เราทะเลาะกับฮุนเซน เพราะมี I.O. ของสีแดงที่บอกว่าตนพูดว่าพ่อฮุนเซน ถ้าตนไปเรียกว่าพ่อมันสกปรก ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าใครทำ ทำที่ไหน ไม่อยากทะเลาะ ไม่เอาความขัดแย้งของคนอื่น มาเป็นความขัดแย้งของตนเอง แต่อยากให้ความจริงออกมา วันนี้คนไทยทะเลาะกับฮุนเซน มีแต่คุณปั่นตลอด สร้างสถานการณ์ตลอด ปัญหากัมพูชาคือปัญหาตระกูลฮุนเซน ไทยต้องจับประเด็นนี้ให้ดี เพราะเรากับเขมรย้ายบ้านหนีไม่ได้ ลบทิ้งจากแผนที่ไม่ได้ ประชาชนกับประชาชนไม่เท่าไหร่ แต่ปัญหาคือฮุนเซน พยายามปลุกปั่น เขาทำได้ทุกอย่าง ขนาดเขาเป็นเขมรแดง ถูกสังคมประณามล่มสลายไป เขายังรอดตัวมาเป็นพระเอกได้อีก แสดงว่าเขาไม่ใช่กะล่อนธรรมดา กะล่อนระดับโลก มาทำร้ายผู้หญิงอย่างอดีตนายกแพทองธารชินวัตร คุณพ่อไม่เห็นแสดงอะไรบ้างเลย ขอฝากถามนายทักษิณชินวัตรว่าคุณได้แสดงการปกป้องลูกในฐานะพ่ออย่างไร ผมสงสารนายกแพทองธาร ผมเห็นใจเขา เขาน่าสงสารมาก เขาทำเพื่อคุณพ่อ แต่คุณพ่อไม่แสดงให้ลูกสาวว่าไม่ผิด ถ้ารวยแบบท่านแล้ว เพื่อนผมทำแบบนี้ ผมจะมีกองกำลังปฏิมัติเขมร นี่คือความเป็นจริง แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะผลประโยชน์ เราทะเลาะกันก็เพราะผลประโยชน์ แต่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของชาติ เป็นผลประโยชน์ของบุคคลที่มีความรู้ดูดาวเทียมได้ นายชาดาย้ำว่า MOU ตั้งแต่ปี 44 แต่คนไทยเพิ่งมารู้ไม่กี่วันนี้เอง เรื่องแบบนี้ถ้าไม่เกิดคนไทยจะไม่รู้อะไรเลย จนเป็นเรื่องที่บางครั้ง รัฐก็ปิดข่าวเก่ง การเมืองก็ปิดข่าวเก่ง โยงประเด็นเก่งให้นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี แต่ประเทศชาติยังมีทางออก คือเราต้องช่วยให้สถานการณ์ผ่านไป เราต้องรู้ว่าอยู่ในสภาวะสงคราม ชายแดนประกาศกฎอัยการศึก คนไทยต้องรักกันเองให้มาก อย่าแตกแยกให้เขมรดีใจ อย่าแตกแยกให้ฮุนเซนดีใจ คนไทยต้องรักกันมากกว่านี้ เมื่อถามว่าในโซเชียลมีข่าวลือว่านายอนุทินไปพูดต่อว่าแม่ทัพภาค2มองว่ามาจากการเมืองหรือไม่ นายชาดาย้ำว่าการเมืองแน่นอนพรรคการเมืองแน่นอน มีพรรคหนึ่งทำที่อยู่เบื้องหลังคิดชั่วพวกนี้ เป็นคนไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง พยายามสร้างความแตกแยก เบี่ยงเบนประเด็น ใช้วิธีสกปรก พวก I.O. ทำอยู่ในวัดวัดหนึ่ง ไม่ใช่คนอื่นไม่รู้ เริ่มต้นมาจากคนของพรรคบางพรรคที่อยู่ในวัดนี้ทำคลิปออกมา มาปลุกปั่นเรื่องศาสนา วัดนี้ที่เคยถูกตรวจค้น แต่ไม่ใช่พระทำซึ่งตอนนี้อาจจะย้ายแล้ว และรู้ว่าใครทำพวกพระเอกลิเกเก่า ตนกล้าพูดถ้าสงสัยให้มาถาม ส่วนการที่ประชาชนค่อนข้างคาดหวังว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทิน จะแก้ไขปัญหาชายแดน ถือว่าเป็นความกดดันของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ นายชาดาเผยว่า เรื่องนี้เป็นสงครามระหว่างประเทศ มีความอ่อนไหว คนที่เป็นผู้นำประเทศพูดแบบชาวบ้านไม่ได้ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมีผลต่อระดับนานาชาติ มีผลต่อความขัดแย้งระดับประเทศ ให้ทหารรับผิดชอบถูกต้องแล้ว รัฐบาลให้อำนาจเต็มที่ นายกให้อำนาจเต็มที่ ไม่ใช่แบบที่ผ่านมา ทหารกำลังถล่มมันๆ กลับสั่งให้หยุด กระทรวงการต่างประเทศหายไป แต่ปัจจุบันนายอนุทินจะไปว่าไม่ได้ในเชิงทางการทูต ต้องรักษาท่าที จะรบจริงไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่คนไทยอย่ามาปั่น อย่ามาสร้าง บางเรื่องสื่อมวลชนไม่จำเป็นต้องลงข่าวทุกเรื่อง บางเรื่องมีความอ่อนไหว การซ้อมแผนอพยพ ถ้าเห็นก็จะมองว่าขู่ มีรบหรือไงถึงซ้อมอพยพ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องให้ทหารและความมั่นคงที่มีความรู้ความสามารถมาทำ นายกอย่าพูดอะไรมาก ต้องให้กำลังใจคนทำงาน และยืนเคียงข้างทหาร ให้อำนาจการตัดสินใจ เพราะต้องมีคนต้องเจรจา ต้องปลอบในเหตุการณ์นี้ ต้องแบ่งกันหลายหน้าที่ คนที่เป็นผู้นำประเทศจะเอามันเอาเสียงให้คนถูกใจไม่ได้ มีระบบการขัดแย้งระหว่างประเทศ คนเป็นนายกต้องเจรจาที่หลัง อย่าให้คนเจรจาไปรบเอง เมื่อถามว่ามีสวออกมาพูดถึงสถานการณ์บ้านหนองจาน ว่าฝ่ายไทยละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้น นายชาดาระบุว่า ตนพยายามมองสองด้าน คุณพูดไม่ผิด คุณเป็นนักสิทธิมนุษยชน แต่ไม่ควรพูดในเวลานี้ และไม่ควรพูดแบบนี้ ต้องมีศิลปะในการพูด คนที่เขาทำงานอยู่ก็รักชาติ กันจอมพลัง เอาเวลาไปทำมาหากินอย่างอื่นได้ แต่เขาก็ทำทุกอย่าง บางคนว่าเขาหิวแสง แต่เขาทำแล้วมีประโยชน์กับบ้านเมือง มีประโยชน์ทางทหาร ต้องยอมรับในการกระทำ ตนถือว่าเก่งหาเงินมาทำได้ มีคนให้ความเคารพความเชื่อใจ เขาเจตนาดี อย่าไปมองสิ่งนั้น คนที่ออกมาพูดไม่ควรพูดเวลานี้ และไม่ใช่พูดแบบนี้ อาจจะไม่เหมาะสม แต่พูดเหมือนเขาทำผิด เลวร้าย ละเมิดสิทธิมนุษยชน ความรู้สึกตนสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องใหญ่ แต่นี่ยังไม่ได้ละเมิด เป็นสงครามจิตวิทยาดีกว่ารบด้วยอาวุธ คนจะพูดต้องรู้ว่าควรจะพูดแบบไหน ทหารกำลังปฏิบัติจิตวิทยา หน้าที่คุณปกป้องสิทธิ แต่ไม่ใช่เวลานี้ ผิดเวลา ผิดที่ ผิดหัวใจคนไทยทั้งชาติ เหมือนคนพูดไม่รักประเทศไทย